สวัสดีครับ อยู่กับ KANTIPONG PK นะครับ อ่า เป็นที่รู้กันแล้วว่า ก่อนหน้านี้ผมได้ผ่านสมรภูมิเกลือมาแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย รูบี้กับ ยี่สิบ ตัว อ่า ก็ถึงกับต้องหนีไปฟอกไตกันเลยทีเดียว <laughs> แต่ ถึงเกียร์จะเกลือนะครับ แต่ว่า ตัว Ranger เนี่ยผมก็ได้มาหนึ่งตัวนะ อ่า น้องอาย น้องอายนะครับ อืม เข้าเกมมานี่เราก็จะเจอ เหมือนเป็นกิจกรรมแชร์ครับ อ่า ฉลองโคลัมโบ ของ มันผิดหรือไง ถ้าใจอยากจะพบรักใน dungeon ซีซั่นสาม อืม ก็จะได้ ตั๋วกาชานะครับ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าแชร์ถึง สามพัน ครั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เท่าที่ไปอ่านมานะ เอ่อ แชร์ถึง สามพัน ครั้งแบบสาธารณะ จะได้รวมทั้งหมดเนี่ย ตั๋วกาชาเนี่ย ยี่สิบ ใบ อ่า แล้วก็มี ริริลูก้าหรืออะไรนะครับ ตัวแจกฟรีอีกหนึ่งตัว อืม อ่า โอเค อ่า ตอนนี้ก็ยังเพิ่มโอกาส คู่หูเบลอาร์อยู่นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมก็เปิดคลิปไปแล้ว ก็ได้ ไอซ์มานะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวย้อนหลังแล้วกันครับ อืม อ่ะ ขออวดนิดนึง แหม น่ารักจริงๆ <laughs> ตัวนี้พันยาผมก็เปิดได้นะครับ <laughs> ผมก็เปิดได้ พันยาก็เปิดได้ อ่า แต่ พันยาผมจะเปิดได้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นธาตุไฟอ่ะ ตัวอะไรเนาะ ตัวชนธาตุไฟอ่ะ ชื่ออะไร เวลปะ เอ่อ ตัว นี่ครับ พันยาผมเปิดได้ตัวนี้ อ่า เวล โอเค โอเค ไม่ต้องเสียเวลาครับ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้จะมา เอ่อ รีวิวเกียร์ แล้วก็ เอ่อ โชว์ค่าเกียร์ครับ แต่ภาพก็จะแตกๆหน่อยนะ <laughs> พอดีผมไปดึงดึงมาครับ อ่า มาที่เกียร์ชิ้นแรกเลยครับ อ่า แต่รอบนี้มันจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเกียร์เจ็ดดาวเนี่ย ทุกทีเนี่ย ทุกรอบโคลาโบเนี่ย มันจะมา อ่า สามชิ้น อ่า แต่รอบนี้ก็ไม่เข้าใจครับ คือจะมาสี่ชิ้น อ่า ที่จริงรอบนี้จะตก อ่า จะตกที่เกียร์ช่องตกแต่ง สามชิ้น แต่มีบวกมาหนึ่งชิ้นคือ ชิ้นอาวุธ อ่า ก็เท่ากับว่ามีรอบนี้มีเกียร์เจ็ดดาวสี่ชิ้นครับ เนี่ย เกียร์ชิ้นแรก คมมีดแห่งเอสเทีย อ่า ก็จะมีพลังโจมตีรวม ความเร็วในการโจมตี โอกาสโจมตีต่อเนื่อง เนี่ยมันจะเหมือนรอบโคลโบ รอบไหนนะ ผมจำไม่ได้ มันคล้ายๆอยู่ แล้วก็อัตราการใช้ skill แต่ตรงช่องอัตราการใช้ skill ช่องที่สี่เนี่ยจะเป็นของธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟทุกสายเนี่ยใส่ได้หมดเลย อืม ก็โอเคนะ ผมว่าใช้ได้นะเกียร์ชิ้นนี้ โอเค ต่อไปครับ มาที่เกียร์ชิ้นที่สองนะครับ ริบบิ้นของ S tier ค่าที่ <coughs> ค่าที่โชว์ก็จะมีอัตราการใช้ skill ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ อัตราหลบ skill แล้วก็ช่องที่สี่เนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟ ก็ธาตุไฟสายพลังไหวพริบว่องไวก็ใส่ได้หมด คล้ายๆกับเกียร์อาวุธชิ้นแรกนะครับ ต่อมาชิ้นที่สามนะครับสร้อยคอของเบล มีอะไรบ้าง อัตราการใช้ skill ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ อัตราความแม่นยำของทักษะ ความแม่นยำธาตุ ก็คือช่องที่สี่เนี่ย ตรงความแม่นยำธาตุจะเป็นของธาตุไม้ ก็เช่นเช่นเดียวกับธาตุเอ่อเมื่อกี้ครับ ธาตุไฟเมื่อกี้ก็คือ แต่ชิ้นเนี่ยจะเป็นธาตุไม้ ว่องไวไหวพริบพลังเนี่ยใช้ได้เหมือนกันหมดเลย มาที่ชิ้นสุดท้ายครับ ที่คาดผมหูแมว เฮ้ย ไม่ใช่ ที่คาดผมของอาย <laughs> อ่าก็จะมีค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ เอ่อ อัตราความแม่นยำของทักษะ อัตราการหลบ skill แล้วก็จะเป็นช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของธาตุน้ำครับ ว่องไว ไหวพริบ พลัง ใส่ได้หมดเลย อืม ผมก็ชอบนะ เกียร์รอบนี้ แต่ว่าเป็นเกียร์ช่องอะไรนะ ช่องตกแต่ง ซึ่งมันก็เหมือนกับทุกๆรอบ แต่มันพิเศษตรงที่ว่ามันมีเกียร์อาวุธพ่วงมาด้วยหนึ่งชิ้น มันคือความพิเศษของรอบนี้ครับ แล้วก็เกียร์หกดาวเนี่ยจะลดไปเหลือสองชิ้น เออ อีกหน่อยคงจะทุกคอลโบเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากสามชิ้นเป็นสี่ชิ้น แล้วก็เป็นห้าชิ้นเป็นหกชิ้น ก็ได้ครับ อาจจะไปเรื่อยๆ ใครจะรู้เกมนี้ <laughs> และยิ่งความเกลือเนี่ยคือนิรันดร์ครับเกมนี้ <laughs> อ่ะโอเคครับ เอ่อ คลิปนี้ไม่พูดเยอะดีกว่า <laughs> ลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุก ซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ